สวัสดีครับนี่คือรายการ s.e tv gamer พบผมคุณซามตอนนี้อยู่กับผมคุณซามอยู่กับสีเทพขนม อยาก cast ไม่มีอะไร cast นะ ซุปเปอร์เลมอนแป๊บนึงมันไม่เห็นมันจาง ซุปเปอร์เลมอนนะจีจาร์ดสปูตูด ก็มีของแถมให้ด้วย น่าจะแกะก่อนนะวันหลัง ของแถม ผมไม่ได้มา present อะไร นะทำให้เขาของเทพมันเป็นของเทพผมก็เคยแบบ กินอันนี้แต่เป็นสีเขียว เนี่ยเนี่ยลูกเนี่ย ชื่อว่าอะไรนะ กัมมี่เบอร์รี่ยังไม่แดก ก็ลูกอมรสส้ม อร่อยไม่รู้อร่อยไหมมันเหมือนเคยกินแยมอะ แยมเป็นถ้วยเนี่ยแล้วก็โปะไว้แล้วก็ฉีกปุ๊บแล้วก็เอาไปเทใน ขนมปังอะ แต่มันลูกเนี้ยมันเหมือนเอามาถุงแล้วก็ปิดด้วยสกอตเทปแล้วก็ใส่ ลูกอมกากๆหนึ่งอัน ของในตำนาน ก็จะเป็นอย่างนี้ แพ็กเกจเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เป็นยังไงแต่มันแตกต่างกันนะของอะ จะไปมอง อุ้ยร่วง ก็จะเป็นอย่างนี้ แป๊บเดียว เป็นยังไง หยิบของแป๊บ อ่ะเกียร์ได้ยินเสียงผมเล่นโต๊ะ เป็นไงมันจะแตกต่างมาเรื่อยๆนะ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเอาไปให้เพื่อนแดก แดกกันจนอิ่ม เป็นเพื่อนผมเคยซื้ออันนี้มาอันอันนี้อันละสองบาทอันนี้ไม่รู้กี่บาทนี่ก็ไม่รู้กี่บาทนี้น่าจะหนึ่งบาทมั้ง ไม่ผิดเลยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ซื้อมาแต่ถ้ารวมกันทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบห้าบาทจะไม่ผิดมั้งนะ พูดถูกอะนะ เป็นแบบ ก็ไม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะแดกอันนี้แตกต่างกันยังไง ออกมา ออกให้หมด เนี่ยเป็นฟรุตตี้แต่สวยดีผมชอบคนไอเดียคิด ก็เป็นฟรุตตี้แบบกิน เกลือ เกลือน้ำตาลกินผลไม้ล็อกดี นี่ก็กินน้ำตาลกินผลไม้เหมือนกันครับ น้ำตาลกินโคลา เห็นไหมมันแตกต่างกันยังไง นะทุกคนต้องเคยแดกเนี่ยอย่างเนี้ย หงๆเงี้ยนะ มันเสียงเงี้ย ชอบเขย่าเลย โคล็อก นี่ถ่ายในมือถือนะครับ มันเสียงมันแปลกๆนี่เหมือนไม้ไม้มันโจปากอันนี้มันออกปากประมาณสี่เมตร ปากประมาณกี่เมตรกูไม่รู้ที่เป็นเหมือนเบอร์รี่ แต่น่ากินนะ เปิดเปิดอย่างนี้ไว้แต่ไม่กล้าเปิดให้เพื่อนกิน มีรสส้มอันเนี้ยมีมีที่ถ้าผมดูนะอยากกินสองอันนี้มากกว่า เอ้อันนี้มันธรรมดาเกินว่ะออกไป อันนี้มันธรรมดาไอ้เนี่ยกินอันเนี้ย เหมือนอะไรสไปร์อะสไปร์ไม่ใช่สไปร์เอ้ย สีเอ้ยเขาไม่รู้อะช่างแม่ง เนี่ยเนี่ย กูไม่มือกูต้องเปลี่ยนมือครับ นี่ครับ หมดนี้ในราคายี่สิบห้าบาท อย่าโทรมาเพราะกูไม่ซื้อให้ ให้เพื่อนแดกผมจะ เนี่ยนั่นแหละกี่ชิ้นเดี๋ยวดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้นห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดชิ้นที่จริงอ่ะ ไอ้อันนี้มีสีอื่นด้วยนะแต่กูลืมซื้อลืมหยิบมา เขาจะกลับกันหมดแล้วไงไปรถตู้ แล้วเดี๋ยวขอบายไปด้วยขนมปัญญาอ่อนนี้ไอ้ขนมเทพนี้ บายอีอี